ขอดูส่วนหางก่อน เอาระหว่างแถวกลางแขนนะคะ กางแขนนะกางแขน กางแขนนะคะ จะได้รู้ความกว้างเวลาเรายืดแขน เอาอยู่อย่างเงี้ยนะคะนะคะนะถ้าถ้ามันถ้ามันติดกันไปกระจายกันออกข้างๆได้นะคะ ติดกันไหมอยู่ตรงกลางได้ค่ะแม่ตรงกลางได้ ถ้าถ้ากระจายแขนแล้วมันติดกันอยู่ข้างๆได้ อ่า สลับสับหว่างกันได้ เห็นไหมคะ ตรงไหนว่างเข้าเลยค่ะ ข้างบนนี่คือสับหว่างกันได้ ข้างบนนี่คือสับหว่างกันได้ อ่า ตรงนี้ว่างไหม นี่ค่ะกางแขนตรงนี้ค่ะว่าเราลำบางทีมันจะดูสวยงามมาก ถ้าแขนเราไม่ยืดจะไม่สวย ข้างล่างโอเคนะคะ วันนี้ขอให้สวยเพราะวันนี้กล้องเราเยอะมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก โอเค เตรียมเพลงเลยจ้า เราด้วยหน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
เอาละเอาละขยับละ
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนม นอละแม่นย่อบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใด